สวัสดีครับผม จากโกเกษตรฮอร์โมนครับพี่น้องครับนะครับผม คลิปนี้นะครับผมก็ สิมาสอบถามนะครับผมสอบถามอยู่แล้วแต่ว่าสิมีสาระในการพูดอยู่เนาะพี่น้องเนาะมีสาระในการพูดอยู่ดอกสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้นี่ ผมพอดีผมซื้อพันธุ์ มันเพิ่นมานะพี่น้องแปลงนี้ผมสิเอาออกละบัดที่นี่ สิเอาไว้10ร่องพี่น้องเนี่ย10ร่องเนี่ยที่เกิดดีเนี่ยเพราะว่าตรงนั้นที่มันป่าปลายผมสิปลูกใหม่เนาะตอนแรกว่าสิบ่จงเลยนี่ บัดนี้ฝนบ่ตกมาจากเที่ยแล้วจนฮอดทุกมื้อนี้เนี่ยก็เลยบ่ได้เอาออกปลูกบัดที่นี่พอมาเบิ่งแล้วมันก็โอเคนะครับผม ก็ให้ปุ๋ยทางใบไป2เที่ยเนาะรองพื้นด้วยปุ๋ยหมัก2ครั้งนะครับเนี่ยแปลงเนี่ยรองพื้นด้วยปุ๋ยหมักเลย ผมฉีดพ่น2เที่ยเลย ของปุ๋ยหมักนะครับผม ก็ มันงามขึ้นมาเนาะแต่ว่าสิเอาออกเนี่ยคือดินมันเหนียวมันแน่นมันแข็งคักขนาดบ่หรอเป็นก้อนมึง ตรงนี้นี่แข็งสุดๆนะผมแข็งมากเป็นดินเหนียวแบบเละ เราเวลาแห้งนี่แข็งเลยล่ะพี่น้องแบบ แข็งอีหลีพี่น้องครับเบิ่งเป็นหยังพี่น้องเบิ่งเป็นก้อนแผ่นใหญ่ๆค่ะ เว้ยบ่มีแตกบ่มีมูลนะครับ ที่นี่นะครับ <coughs> ผมปลูกตอนที่มันแข็งเนาะผมก็เลยว่าสิเอาออกไปที่นี่พอมาเบิ่งแล้ว เอามันก็โอเคอยู่เอาลองจงไว้เบิ่งจาก10แถวตอนแรกว่าจะเอาออกพร้อมกันหมดเลย ที่จงไว้จาก10แถวนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ที่นี่ผมก็เลยมาเห็น ผมก็ลืมสังเกต เพราะว่าเราไม่ได้สนใจเราว่าสิเอาออกเนาะพี่น้องผมมาสังเกตเบิ่งเห็น มันเป็นมันก้านแดง แต่ที่นี่มันมีมันอันนี้บ่น่าเป็นก้านแดงเพราะผมมาสังเกตแล้วบ่คือเขา ใบน้อยมีเก้าแฉกพี่น้องใบนี่ใบเขาเนี่ยมีเก้าแฉกเนี่ย มีเก้าแฉกแล้วยอดเขานี่เป็นสีเลือดหมูเลยแดงๆม่วงๆนี่เลย นะผมส่วนก้านแดงเนี่ยที่เป็นประมาณนี้ เนาะ เนี่ยแล้วก้านแดงมีแค่7แฉก แล้วอันนี้มีใบยอดไม้เขาเนี่ยที่เป็นสีออกน้ำตาลอ่อนๆเนาะ เนี่ยพี่น้องเบิ่ง นี่ก้านแดงอันนี้ก้านแดงเนี่ย แล้วเขาเนี่ยก็บ่มีหลายดอกพี่น้องที่แซมมาเนี่ย ที่แซมมานี่บ่มีหลายนะครับผม ก็มีประมาณนี้ที่โพให้เห็นเลยที่โพให้เห็นอยู่ประมาณจาก10กว่า20ต้นนี่แหละ10กว่าต้นบ่ถึง20ดอก พี่น้อง นะครับ ที่นี่ผมก็เลยมาสังเกตเบิ่ง บ่แม่นสังเกตเบิ่ง ที่นี่เป็น พอมาเห็นเราเนี่ย ก็เลยมา อัดคลิปให้ได้เห็นเนาะเพราะว่าผมถ้าเว้าไปแล้ว มันสิบ่ ผมพยายามว่าสิเว้าหลายเที่ยอยู่แบบ เรามานี่คันเว้าไปแล้วมันบ่เห็นภาพแต่ว่าอันนี้เห็นภาพเลย นะครับผมสำหรับการปลูกมันสำปะหลัง สิเป็นประโยชน์อยู่หน่อยนึงอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะสำหรับพี่น้อง คือ คลิปนี้ผมมาอัดคลิปเนี่ย ให้เห็นว่าหยัง ให้เห็นว่าสายพันธุ์น่ะ ไปปลูกเนี่ย แยกสายพันธุ์ก็ ผมเคยอัดคลิปไปแล้วว่าทุกสายพันธุ์ดี หัวเนี่ยเขาสิดีคือกันหมดเลย ถ้าเฮาเฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะ ผมเคยเฮ็ดไปแล้ว แต่ว่าคลิปนี้เป็นหยังผมคือบอกว่า สายพันธุ์เป็นหยังคือยังสิดีกว่ากันอีกหน่อยหนึ่งก็คือหยัง อันนี้คือดีตอนปลูกเริ่มต้นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ดีตอนปลูกเริ่มต้นนะครับ คือหยัง คือถ้าสายพันธุ์ต้นที่ใหญ่ไวเนี่ย ต้นที่ใหญ่ไวกว่าเนี่ยพี่น้อง เขาสิสูงกว่าแม่นบ่ เขาเนี่ย ปลูกพร้อมกันเนี่ย แต่ว่าสายพันธุ์นี้น่ะ โดโดโดขึ้น ให้เห็นได้ชัดเลยว่าสายพันธุ์นี้สิใหญ่ไวกว่านะครับผม บ่แม่นว่าหัวใหญ่ไวกว่าเด้พี่น้อง ต้นใหญ่ไวกว่า แล้วทีนี้ต้นใหญ่ไวกว่าเนี่ย มันสิมีประโยชน์แบบใด คือมันมีประโยชน์มากเลยนะครับ ถ้าต้นใหญ่ไวกว่านี่คือ หนึ่ง เขาสิสูงขึ้นได้ไว คือบ่งบอกถึงความแข็งแรงได้ไว แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยคือ ถ้าเขาโตได้ไว เขาคุมหญ้าไวพี่น้อง คุมหญ้าได้ไวจบเลยพี่น้อง ถ้ามันสำปะหลังคุมหญ้าได้ เฮาบ่ต้องเฮ็ดหยัง บ่ต้องเมื่อย ผลผลิตก็สิดีพี่น้องครับ บ่มีการชะงักนะครับผม ถ้าต้นมันคุมหญ้าได้ไวนะครับ ผมก็เลย สายพันธุ์นะ บางสายพันธุ์ก็มีประโยชน์ ก็มีประโยชน์คือกันแบบปลูกเริ่มต้นน่ะ แต่ว่าเรื่องผลผลิตน่ะ อยู่ที่เฮาเฮ็ดเนาะพี่น้อง อีหลีเนาะ ผมว่าอยู่ที่เฮาเฮ็ดนะครับผม ไอ้เรื่องหัวน่ะ แต่ว่านี่คือเขาสิมีประโยชน์ตอนปลูกระยะเริ่มต้นนะครับผม ประโยชน์มากเลย ประโยชน์มากกว่านะเนาะ ประโยชน์มากกว่าเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง โดโดขึ้นมาเนี่ย คือสายพันธุ์เขาสิใหญ่ไวกว่า แต่ว่าบ่ได้บ่งบอกว่าหัวสิใหญ่กว่าเด้พี่น้อง คือใหญ่ไวกว่านี่ดี คือคุมหญ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิมาบรรยายประมาณนี้ล่ะ แล้วสายพันธุ์ที่ผมได้ใช้มาเนาะพี่น้องเนาะ สายพันธุ์ที่ใหญ่ไวอยากแนะนำเนี่ย ที่ว่าสิเอาไปคุมหญ้าเนี่ยเนาะพี่น้อง เอาไปคุมหญ้าได้ไวเนี่ย ก็สิมี อันนี้ยังบ่เคยปลูก ผมก็สิมีอยู่ในใจก็คือแขกดำ แขกดำพี่น้อง ใหญ่ทนนะครับผม ใหญ่ไวพร้อม แขกดำ ตึงไว ใบผึ่งไวนะครับผม เคมีแขกดำ แล้วก็มีเกษตรศาสตร์ก็ใหญ่ไวคือกัน แต่ว่าเกษตรศาสตร์ใบเขาสิบ่เป็นพุ่มหนาปานใด ใบเขาสิ เกษตรศาสตร์นี่ก็สิ คือเขาสิแทงยอดไวอะพี่น้อง บ่แม่น คือเขาสิยาวไวนะครับผม ผมก็มีตัวประมาณนี้ล่ะ เพราะที่ผมเคยปลูกนะ นอกนั้นก็สิปกติเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอันนี้ไปปลูกนำกันลองเบิ่งเลย สิเป็นแบบนี้ล่ะ ถ้าเอาแขกดำไปปลูกกับเขาเนี่ย ไปปลูกกับ 81 หรืออิหยังเนี่ย แขกดำขึ้นไวอีหลีพี่น้อง ไว ไว ที่ผมเฮ็ดมาเนาะ ที่ผมเฮ็ดมาสำหรับแขกดำนะครับผม สำหรับพวกประมาณพวงเพชรอิหยังนี่ผมบ่รู้ เพราะว่าผมยังบ่เคยได้ลอง ผมได้ลองอยู่ประมาณแค่นี้ แต่ว่ามีแขกดำเนี่ยสุดยอด แขกดำนี่ไว ใหญ่ไวอีหลี คุมหญ้าได้บึ้บเลยนะพี่น้องเนาะ แล้วอายุ 2-3 เดือน ถ้าแม่นแบบฤดูฝนดีๆ หรือดินชุ่มดีๆ เนี่ย 2 เดือน 3 เดือนท่วมหัวผมเลยนะครับผม 150 เซนได้เลย 2 เดือนเนี่ย ถ้าแม่นแบบความชื้นชุ่มดีๆ เนี่ย แบบความสูงเขาเนี่ย 120 130 150 เลย ถึง 150 เลย 2 เดือนกว่าๆ 3 เดือนนะพี่น้อง อีหลีแขกดำนี่ใหญ่ไว คุมหญ้าได้ไว เอาง่ายนะครับผม ส่วนเรื่องหัวนั่นบ่ได้เกินกันดอก อยู่ที่เฮาเฮ็ดเรื่องปุ๋ยเรื่องอิหยังเนาะ แต่ถ้าเฮาเอาหญ้าได้ง่ายมันก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม ผมก็ยังบ่รู้คือกันว่าอันใดเป็นอันใดมาอีก เพราะว่าสายพันธุ์มันมันมีหลาย แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย แขกดำนี่สุดยอดนะครับผม แล้วก็เป็นหยังคือแนะนำ เพราะว่าการถ้าแม่นเฮาเอา ถ้ามันคุมหญ้าเนี่ย เฮาก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายพี่น้อง เฮาก็สิสบายเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม อันนี้ก็มีเนี่ย พันธุ์นี่ก็โอเคเนี่ย ถือว่าใหญ่ไวเนี่ย ใหญ่ไวกว่า แต่บ่รู้เรื่องหัวยังบ่รู้นะครับผม แต่ว่าใหญ่ไวเนี่ยก็ถือว่าโอเค เป็นตาเอาไปปลูกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับเนี่ย แล้วเขาก็น่าสิทนโรคทนหยังได้ดีอะ เบิ่งจากใบเบิ่งหยังแล้ว เอาเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีอิหยังหลาย คลิปนี้ก็คือมาเว้าเรื่องว่าถ้าสายพันธุ์มันสำปะหลังที่ใหญ่ไวเนี่ย มันดีตรงใด ก็คือดีตรงมันคุมหญ้าได้ไวเนี่ย มันสิบ่มีการชะงัก เฮาก็เฮ็ดมันได้ง่ายนะครับผม เฮ็ดมันง่ายนะครับผม เอาครับผม ก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามคือเก่าครับ ไปเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีอิหยังก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับผม ส่วนคลิปนี้จ่ากุ๊กเกษตรทองม้วนก็สวัสดีครับผม